ตามสัญญาอ้ายจากบ้านนาไปหาขายแรงเก็บเงินเพื่อสิไปแต่งเป็นเคยไปแรงที่สัญญาไว้ ยามหอดหน้าหนาวอ้ายได้ยินข่าวว่าน้องมีภัย นั่งกอดกันในรถคันใหญ่อ้อมแก้มกันไปบ่จำสัญญา น้องคงสิลืม คนหาที่อยู่แดนไกล เขาเคยสัญญากันไว้เงินพร้อมเมื่อใดบ่ให้ท่าจนเหงา เขาพาไปกินพิซซ่าไอายกินมาม่าอยู่ในห้องเศร้า เจ็บปวดแท้นอตัวเรา อายสาวน้องบ่จำสัญญา สร้างหัวมันทอ อกหักสำนีบ่ตาย เธอบ่ฮักอายให้เจ้าไปบ่ต้องมาเจอ รักแค่ชั่วคราวอายสิจำสิบ่ขอเจอ ที่ผ่านมาสิที่ว่าละเมอ เรื่องรักคนที่บ่จริงใจ
บ่จำสัญญาบ่จำสัญญานะครับเอาประมาณนี้วันนี้พามาชมตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงที่เรียกว่าคลาสสิกและว่าที่หลายท่านนะครับอยากชมอยากลองอยากฟังเดี๋ยววันนี้เรามาชมในสตูดิโอก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปลองที่ลานกิจกรรม outdoor นะครับเราจะพาชมตู้ระหว่างนะฮะนี่ถือว่าเป็นคู่ขวัญยอดฮิตนะนี่ครับนี่หลายพื้นที่ก็ใช้อยู่นี่นะฮะมาดูโอ้โหนี่ครับสุดๆเลยครับวันนี้นี่นะครับ กับลำโพง นี่ครับ ลำโพงอเมเจอร์นะครับ3x2เนี่ยอเมเจอร์ 3x2 ตรงนี้อเมเจอร์แท้กับเชอร์วินแท้นี่ครับเชอร์วินนี่ครับนี่เชอร์วิน นะครับของเก่ามือสองเรามาลองให้ลูกค้าได้ฟังกันนะตัวนี้นะฮะ เป็นมือสองน่าจะมีอยู่ประมาณ4ใบเนาะตัวนี้เนาะถ้ามันอยู่4ใบแล้วเรามาแกะดอกดูแล้วจะผ่าตู้ให้ดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างเชอร์วินดอกเป็นของอะไรแล้วจะผ่าตู้ให้ดูอเมเจอร์นี่เป็นดอกนีโอครับนีโอแล้ว unit ก็เป็น750นะครับถือว่าเป็นดอกดั้งเดิมของเฮียสงของดีเมืองประทายนครราชสีมาถือว่าเมืองโคราชครับเมืองโคราชนะถือว่าทีเด็ดครับตัวนี้สนใจก็สั่งจองที่ตู้อเมเจอร์ก็ว่าสอบถามได้ที่ร้านนะสินค้าใหม่ก็สอบถามได้ที่ร้านเลยว่ายิงตรงไปหาเบอร์ของเฮียสงก็เบอร์ตามที่ Facebook นะครับเบอร์เฮียสงนะครับนะฮะก็สอบถามเลยลูกค้าโทรมาอย่างนี้จะได้ตู้อเมเจอร์ก็ติดต่อได้ที่ อำเภอประทายกับเฮียสงเลยนะฮะนะส่วนเชอร์วินนี้ก็ติดต่อตัวแทนนะอยู่ที่อะไรอาจารย์ตีอุบลสายฟ้านะเชอร์วินนะที่อุบลสายฟ้าแล้วก็มีอาจจะมีเมืองไทยนะแล้วก็อีกหลายร้านนะอยู่ที่นี่เราโฆษณาให้หมดครับเพราะว่าทุกท่านก็มาเลี้ยงกับข้าวเราทุกวันนะครับ <laughs> นะครอบครัวเครื่องเสียงครอบครัวใหญ่ครับครอบครัวเครื่องเสียงครอบครัวเครื่องเสียงประเทศไทยถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่อีกหนึ่งอาชีพที่ทุกๆคนถือว่าเป็นมิตรภาพนะครับกับงานที่เราไป demo กันบ้างงาน MD House ที่จะมีทุกๆบริษัททุกๆแบรนด์ทุกคนถือครอบครัวเครื่องเสียงนะทุกคนถือครอบครัวของ คนที่มีใจรักด้านเครื่องเสียงทุกคนนะผู้ประกอบการหรือว่าผู้ผลิตผู้จำหน่ายผู้บริโภคนี่ถือว่าเป็นครอบครัวเครื่องเสียงนะหรือว่าท่านที่มีใจรักไม่มีเครื่องเสียงแต่มีใจรักถือว่าเป็นครอบครัวเครื่องเสียงกับอยู่นี่เราโปรโมทให้ทุกบริษัททุกแบรนด์ทุกร้านเพราะเราขาย ภาษาอีสานมาขายทั่วทีปทั่วแดนครับหรือว่านะครับถั่วทิพย์ถั่วแดนนี่เป็นอาหารของนกชนิดหนึ่งนะถั่วทิพย์ถั่วแดนนะอาหารของนกชนิดหนึ่งนะถั่วทิพย์ถั่วแดนนะครับถั่วลิสงนะคล้ายๆกันอเมเจอร์นะครับสนใจก็สั่งจองที่อำเภอประทายกับเฮียสงนะตัวนี้กับอเมเจอร์ซาวเสียงกลางตู้ sub bass ก็มีนะแล้วก็เชอร์วินก็ตามตัวแทนจำหน่ายตัวนี้เราเป็นตู้มือสองมาลองให้ฟังเอามาฟังเสียงครับฟังเสียงเอานี้เดี๋ยวเราไปชมลานกิจกรรม outdoor นะวันนี้นี่ลองเสียงเอานี้เดี๋ยวฟังก่อนมันดังไหมเอานี้นี่เอาขึ้นก่อนนี่ เอาฟังเสียงครับฟังเสียงฟังเสียงครับ
หลายใจบ่นอปากหวานแม่นบ่ได้คำว่าอ้อยใจ เห็นหน้าว่า เอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และยานบ่ใจบ่ใจ เมาหลายเกี่ยวผ้าลมโลก สาวให้บ้านงานนา ยานว่าสิขาดลาดโลก อย่ามาตีแถลงโลก เกี่ยวผ้าขึ้นมา โยกได้ สาวบ้านนอกนา ประสาซื่อๆดอกอาย และยานมาตัวหู
โอ้ยิ่งดังแรงก็ยิ่งแรงครับยิ่งแรงก็ยิ่งแรงนั่นเป็นสัมภาษณ์อาจารย์ตีนะครับผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ตีเมียไหมครับอาจารย์
สุดยอดครับเสียง
มันมาไวนะอาจารย์เนาะ
มาไวครับ
เปลี่ยนมาไวนะเนาะ เปลี่ยนมาไวเพราะว่าลมแรงครับลมแอร์มันแรงครับเปลี่ยนมาไว <laughs> เสียงถือว่าชัดเจนแล้วชัดเจนมากอเมเจอร์นี่ก็งานกลางแจ้งที่หลายวงเลือกใช้กับตู้อเมเจอร์นะหลายท่านที่เลือกใช้นะมีทุกรุ่นทุกแบบทุกไซส์ครับคอลัมน์ก็มีครับคอลัมน์เนี่ยคอลัมน์นี่ครับ1,900 1,490 บาทนะคอลัมน์พร้อมดอก999 บาทก็มีรุ่นทุกแบบครับขายทุกยี่ห้อไปนี่ขายทุกรุ่นทุกแบบทุกยี่ห้อลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็ทักเข้ามาสอบถามนะวันนี้เราพามาชมก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีตู้เน็กซอนนำมาให้ชมมีเน็กซอนแล้วก็ตู้ พรุ่งนี้เน็กซอนปะทะเชียร์นะพรุ่งนี้นะปะทะเชียร์พรุ่งนี้เด็ดอีกหนึ่งวันนะพรุ่งนี้รอชมเน็กซอนปะทะตู้เชียร์แล้วก็ มีตู้อะไรครับ อีกหลายตู้นะ พรุ่งนี้วันต่อไปก็ตู้พรุ่งนี้เชียร์ปะทะเน็กซอนนะ ต่อไปก็ตู้ไปรษณีย์ปะทะตู้เย็นนะต่อไป <laughs> อย่าไปซีเรียสครับมาฟังเพลง วันผ่อนคลายครับผ่อนคลายวันนี้วันจันทร์ที่ 14 มีนาคมที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์หลังจากที่ชมโปรโมชั่นต่างๆแล้วเราก็จะพาชมตู้ต่างๆพามาแนะนำให้ได้ดูบางท่านก็เป็นสาวกของเจ้านี้เป็นสาวกของแบรนด์นี้เป็นของนอกนี้แอมแคมโก้พรุ่งนี้จะรอชมครับนะครับแอมตัวละราคาสูงๆอย่างนี้จะเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงแล้วเราจะพามาชมแล้วก็แอมคลาวนะครับแล้วก็อีกหลายแอมนะจะพามาชมให้ได้ชมไม่ใช่ว่าชมแต่อย่างเดียวอยู่ที่ร้านก็ชมไปหลายรุ่นหลายแบบแต่ลูกค้าต้องการคือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากวันนี้พามาชมนี้เชอร์วินปะทะอเมเจอร์นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้ 14 มีนาคมขอบคุณครับสวัสดีครับ
แด่เธอด้วยดอกแค